สบายดีพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็มาอยู่บ้านยังดงบังบ่ มาลงกัน มาลงหนองอีกแล้ว มาลงหนองบ้านยังสูงว่าซั่น
ไม่ยังเห็ด
ลงหนองมาตึกปลามาเบิ่งมาโซนำกันสิได้ปลาบ่ กำลังลงกำลังลงพ่อแม่พี่น้องกำลังลง กำลัง ลงตึกปลา
เด็ดตัวบักใหญ่นี่ค่ะ
พูดผู้ลงกะ ปลาตัว ใหญ่อหลีปลาตัวน่ะ ซูมเข้ามาพร้อมอีก คนเป็นคนคือแน่เนาะ
เอาปลาเก้าศอกมาหวานเลยก็ใช่ว่า
มาเบิ่งผสมกันว่าสิได้ปลาหลายบ่ อัน เพิ่นมาปล่อยไว้ ต้นขมิกหลายหลาย ต้นขมิกหลายขนาด
แดนโลดให้ป้ามันได้
บรรยากาศเนาะ
ปลาตรงใหญ่เลยนี่
บรรยากาศอยู่ทุ่งนา
เออมันอยู่ใน
ลมแห้งขนาดพ่อแม่พี่น้อง ลมขนาด <coughs> นี่ตัวใหญ่เลยพี่
โอ้ยสนิทมันก็ยังหวาน
ปลา หลายปลาหลาย
โอ้ยมึงสิหวานเพื่อยังไง ภาพยังถือมากิน
อย่าเพิ่มวานเน็กอย่าเพิ่มบาน
โอ้ยใส่เอาแนวในบ้านเนี่ย
อ๋อผมได้ปลานิลแดงพี่น้อง
แดงคือโตเลยไรหน้ามันใส
ตัว ได้มาแล้วได้มาแล้ว เอ้า
เอาแล้ว
เอาแล้วอะไร
โอ้ยพูด
บ่ย่างย่าง
เขาจะก้อยเอง
เออไอ้ชักเราเฉียดเองหรอก โว้ย มาเบิ่งมวยพี่น้อง กำลังดังไฟ
คือเลยได้ดิ
ปลาเนาะ
บอเอาทอง
กำลังสิย่าง
สูบนี่ มึงเห็นยังมึงบอกมึงเลยบ่
อะไรเลยว่าตลอด
ตายรถตายรถ
ผู้
ไปตั้งกินแบบขี้เมียงนี่มันจะแซ่บนี่
จ้างน้ำกับมี ปลาธรรมชาติเนาะ
เป็นอะไร
ปิ้งกันสดๆเอาขึ้นมาสดๆเลยพ่อแม่พี่น้อง
ทอดแล้วเผากินเนี่ย
หนาวแล้วพ่อซะหนาวแห้งแล้วบ่ไหวเลยพ่อซะเพราะว่าลมแห้งขนาด พี่น้องได้ยินบ่เสียงลมปูดพูด
เป็นไปในสัก
คนนี้ยังสู้อยู่ว่าซั่นแต่หึงเลยนี่
มาไปเนี่ยโอ้ยเบ้งไปเนี่ย
เอาป้าให้เนี่ยเธอจับ
พวกนี้ก็เผาพื้นพวกนี้ก็
กูก็เป็นบ้านะ
ไอ้จะไปเนี่ย
กำลังเพิ่นสิย่างว่าซั่นเพิ่นสิปิ้ง
เป็นดาวลูกเอาเมีย
<laughs>
กินปลาปลานี่เรียกนับปลา
เอ้ยมันดิ้นนะ
ปลามันตาย
หนาวแห้งว่ะสั
อีกทางเพื่อนนะสิจะบ้านแล้ว
มันหนาวแห้ง
ทำน้อยเนาะแต่เมียมันงาม
มันหนาวแห้งว่ะสั
ได้ลงไปหำใหญ่ลงรู้ลงรู้
อย่าลืมไปเบิ่งตัวเองใน YouTube ในเด้อนะ กำลังย่างเนาะพ่อแม่พี่น้อง ได้กินมันบ่กิน
เมียเขาไปเบิ่งใช่เราเห็นเช้านั่งอยู่
ตายแล้วเอากี่ได้ได้บ้างตะข่ายนี่เนาะไอ้ได้ไป
กำลังย่างกินหอมบ่พี่น้องหอมห้อยหอย กินอายไฟปลาสดๆเลย
โง่เอ้ย
สุดยอดสุดยอดเลย กินหอมมามามาพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกันเด้อ ผู้สุคนผู้อยู่ใกล้อยู่ไกล มาแซ่บน้ำกัน นี่ใส่วางนี้ก็ได้ เออใส่ได้เบิด มาเด้อมากินน้ำกัน
หมูแห้งเลย
ไปตีได้ป่ะตื่นมาประมาณ2 โมง
มาเถอะ คักอะลีเนาะ
สุดแล้วฮะกินน้ำเกลืออีกได้ป่ะ
ยอดเลย แซ่บบ่ ย่างจักชั่วโมงเลย
โอ้ย ครึ่งชั่วโมงไปแล้ว ย่างสูงได้เป็นแมตรผม
มึงต้องเห็นติบิ เป็นลองสมุดบิคือมันเลย
มันต้องกินแบบพิธีพิถันอันนึงเขาบ่แม่นกินออกฮอดออกร่นเนาะ
สปอนเซอร์ได้เนี่ยโปรโมทเวลา เวลาแซ่บ
ย่างจุดสองเนาะ
ไม่รู้จักคำว่าหนาว
กำลังจื้อกับหัวหอมมา ผมได้เปลี่ยนชุดมาใหม่เลยพี่น้องเลย ตอนแรกใส่แต่กางเกงใน หนาวแห้งเลย แซ่บบอกกินปลากระปังกิ่งเลย พันสดๆเลยนี่ มาเด้อมากินน้ำกัน
อายคนนะได้คุบเลย
เฮียยังนี่นะ
ก้อย
ก้อยกินหมดเลย กำลังซอกเก็ตเนาะ
เออลาดออกไปนี่ก็ได้บอกโอ้ยสามแยกคันว่ามันรู้จักสามแยกมันรู้จักเลย มันบ่เคยผ่านเลยบ่เคยผ่านไปซังแต่ยังน้อยไร ไปอยู่ที่
กำลังสิซอยก้อยเนาะ
ไปเอา
ไป ก้อยกินก้อย
ให้คนกินซะ
ย่องก้อยก่อน
ทานก้อยทานก้อย เด้ปลาเนี่ย
ปลาปิ้งเด้เอาอีกแล้วปลากันเมื่อปิ้งเนี่ย
บ่
ยัง
เอาให้จะจับ
มือเปื้อนเจ้า
แบบแสบดากเนาะ
มือกุ๊กมานำ
ซอยกับมือขาด เดี๋ยว นิ้วมันอะไรกุดๆอยู่
มาเลยนี่ถึง
เด้สองดาว
ก็เต้นมากลางเนาะนอนริมขึ้น เขาดาวยอดเลย
มามามาพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกันมานี่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
กำลังแซ่บเนี่ยเอาพอดีเลย
อยู่ทุ่งทุ่งเลยลูกทุ่งลูกทุ่ง ธรรมชาติ ทุ่งไร่ทุ่งนาเลย
ไปไปทำ ชวนมาน้องปลาผัดบกกินปลาหมอเนี่ย ไม่น่าชวนไป เป็ดอยู่เฮือนเด้อ
แซ่บเลย
ปั้นจากสองพูดเป็ด
แต่คือสิเพชรของบ่เผ็ดเนาะ
บ่เผ็ดมันบ่เผ็ด
เขา
อ้าหมักเพชรนี่สิเพชรติจังพวกก็นี่สิ
มันเผ็ดข้าวเลยฮะมาขวเองครับวะ
ปล่อยปลาแบบ
นี่กกมันขมิกมันก็มีนะหมดนะ
พักก็มี เก็บแบบโบราณเลย
ผักขมิกผักเนาะ
ไปล่างมันก็เสียมัน
มาเด้อมาเด้อพ่อพี่น้องกินกัน
ล่างให้เปื้อน ล่างน้ำน้อง
เราไม่เห็นมันฮะ ที่มันชื่อหลักเขาที่พันหรือพ่อ มันเข้ากันนะ
โอ้ยบ่หลายหลายปลา
อายุ มันหนักหนาว
มันหนาว มันลง
มันหนาวเลยวางงมวางงมมันก็ได้เลย
ว่าลงทางกลางพุ่น ทางกลางมัน2 เมตร2 เมตรปลาย2 เมตร 50พุ่นน่ะ ทางกลาง
วางงมเอาดีกว่า
เรื่องนี้ก็มืดล่ะ เดี๋ยวบ้านเอาอันปลาหน่อย
เดียว
ปิ้งทอดบ่ คอยบ้าน
เห็นบ่ไอ้ฮักเขาบอกแล้วว่าข้าวเท่านี้ก็
คำเดียวคำเดียวเลยนี่
ข้าวดิ
เอาใส่ไผ่เลยแล้วดังไผ่คือทื่นเลยแล้วฮะยากไปจัง
เด้ทางไหนกัน
มันซุกตัวนั้นก็ปิ้งต่ออีก
ไม่ใช่ไปจะลงไหว ได้แดดออกเลย
แดดออกก็ลงหันมันลงวานในแคมมันลงขึ้นแคมคำๆมันก็ขึ้นแคมแบบนี้
ไปชมมองก่อน
ยอดยอดพี่น้องเกลี้ยงตับ
หมดเลย
กูนี่กินฮอด
ไอ้บอกพี่บอกเขาบอกกินดิบ
เอามองกลางหลานนะ นั่นโลกแห่ขึ้นโลก
อันนี้เขาเฮก่อนนะมันลง
แห่ก่อนนะมันลงว่ะ
แซ่บแห้งขนาดพุ่นน่ะบ้าโต
เป็นคนล้นซ่า
มันก็ล้นซ่า ยังแต่หัวมัน
อีกแล้วอีกแล้ว
กำลังยาก
ใช่มันเห็นผู้หญิงนั่นเขาจึงเบิ่ง ก็เจ้าได้เห็นบ่วิดีโอนะเห็นมีผู้หญิงไงก็เบิ่งรถ
แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย
บ้านฮักกันหนึ่งเข่ามาว่าพักกันกินหมดแหละ
แซ่บแห้งขนาดพุ่น
เลื่อมครับมันยัง
พุ่นสุดๆพุ่นว่ะ
บ่ล่างอะไรจาน
เลียได้เลียป่ะจ๊ะป้าเด้อ
ปิ้ง
สุดยอดสุดยอด
เออเอาถือดอก
ไอ้บรรยากาศกันยามมื้อแลงยามมื้อแลงเนาะ
หน้ามันจะถือของมาใส่ข้างแน่เนาะ
สิได้เมื่อแล้วบัด
ยังไหนยังไหนได้ลงอีกไหน
ไปเอาไก่ลงมา
สาวเชฟแบงค์มาเนาะ ปิ่งปลานิน
อย่าลืมเข้าไปเบิ่งตัวเองใน YouTube ด้วย
ปลานินน้องปลานินน้อง
ฝากช่างไล
เออฟ้า
ฮะ อะไรก็ ว่าอะไรนี่
อะไร
ว่าผมเป็น
ได้แล้ว หัวปลาพี่น้อง
โอ้กล่องแจ้งขนาดนั้นเนาะ
เลยวะ
คักสุดคักสุด
สามกล้อง แจ้ง
แล้วก็เมื่อไหร่สวัสดี
เขาบ่ได้เพิ่นบ่ได้กินได้มื้อนี้ได้นี่พี่น้องเด้ย
บนฟางแห่
เซบี้
โอ้มันยังเว้นอยู่นะจังหวะจังมือ
เจ้าเฮ็ดซ่องวะ
แต่มาดู
เออ
ป้อขามเลยเนาะ
ช่องอันนี้เราเห็นแต่ช่องกะลี
เขาแบนได้
ยูทูบเบอร์ได้นี่
กำลังย่างต่อพี่น้อง มาเริ่มมากินกัน แซ่บๆแซ่บๆเลย ธรรมชาติอยู่น้อง หรือว่าออกมาอยู่นอกเลย สุดๆเลยแหละ
ก็บอกไปเบิ่งเมื่อไปเบิ่งในหูตัวเองคโลอยู่ ข้าเบิ่งต่อ
เป็นย่านแต่เขาบูฮู้เนาะพี่น้องเมียมาเฮ้ยเฝ้ากับเมียว่าซั่น ยิ้มเป้ย